ของกินเยอะแยะ
สบายดีพี่น้อง เลาะตลาดรักซาว มาเบิ่งพี่น้องว่ามีแนวเลย โอ้ตลาดเช้าเพิ่นปิดเลิกแล้วเนาะ
อ่าตอนนี้ นี่แม่หอม
อืม แล้วจะเอาหยัง หอมนี่เด้
อือเอาอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งว่ามันงาม ปลาดอกไม่ขายอยู่
นี่เนี่ยขิง
อืมเกี่ยวไปหยัง
เอาใส่น้ำกระปุ่นด้วยกัน
ไปกันเลยอ่ะ
อ่า
มา มารอตลาดนี่
โอ้
แข็งแห้งว่าปลาดอก
สบายดี
เอ้ยเมียป่ะ
เดี๋ยวก็ไปซื้อไว้ตอนนั้นนะเพิ่น
มีบุญลูกเอาอันเลิกเอา กินเอามานะล่ะลูกน้อยนะ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับป้าก่อน สิงห์ สวัสดีครับก่อน
เอา โอ้ยเยอะสูงเยอะสูงเนอะบาลาเนอะ
ซื้อกระปุ่นพี่น้อง แวะซื้อกระปุ่น
คนคนหัวใส่
เราก็สิซื้อไปเรื่อยๆเนาะ
แข่งเรียกตัวนี้แดงแข้งแล้ว
แวะซื้อกระปุ่น มีบ่ มาเลาะซื้อผักพี่น้อง เอาอย่างก็ได้นะไปข้างนอก เอากระหล่ำหัวหนึ่งแม่
ไปกลับบ่
โดย หอมป่อได้แม่ขอเอาว่า
บ่
นะ
หอมป้อมเอาบ่
มีแปดพัน
อืม
มีทำนี้ของเจ้า
โอ้ย
อันนี้ไปเอาอีกนั้นไปซอยเป็นหลายฮะนั้น
อืม
เอาแต่อันนี้ซอยเป็นเลี้ยว
บ่บ่อันนั้นนะคันว่าที่เอานะเอาหันแล้วก็เอานี่ไปซ่อนก็เอา
เอาอีกฮะนึง
เงินซื้อเลยลูกแปดสิบพันมันลงมันลด
ซื้อหอมพี่น้อง โลละห้าสิบพัน หอมโลละห้าหมื่น
เอาบ่
โดย โดยพ่อแม่